ตวงตั้งเตาวันนี้เสนอเมนูผัดปวยเล้งน้ำมันหอยค่ะ เมนูที่กินง่ายๆทำได้ทุกวัน แต่ตอนนี้หน้าหนาวเข้ามาแล้วปวยเล้งถูกมากค่ะ ในผักปวยเล้งเนี่ยมีวิตามิน A มีเบต้าแคโรทีน แล้วก็มีโฟเลตสูงมากค่ะ วันนี้มาดามตวงมี King's Stella Vegga ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ชนิดผงค่ะ สามารถที่จะล้างผักและผลไม้ให้สะอาดปลอดภัยไร้สารตกค้างเลยค่ะ 1 ถุงใช้ได้ถึง 50 ครั้ง มีส่วนผสมของอะโลเวล่าด้วย ช่วยให้มือนุ่มๆค่ะ เราจะแช่ผักทิ้งไว้ค่ะ 15 นาทีก่อนที่จะล้างอีก1รอบด้วยน้ำเปล่าค่ะ หลังจากล้างผักแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมหั่นค่ะ หั่นเรียกว่าเป็นท่อนๆ ประมาณนี้ เรามีปวยเล้ง มีกระเทียม มีน้ำมันหอย ไปผัดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะคะ เล็กน้อย เกลือเล็กน้อยค่ะ เกลือจะให้รสชาติความเข้มลึกค่ะ เราจะใส่น้ำมันหอยของ Madame Tuang ค่ะ ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ค่ะ เป็นคีโตและเป็นฮาลาลด้วยค่ะ เราใส่เตรียมไว้เลย เรียกว่าจานนี้ขวดเดียวเอาอยู่ เรามาผัดกันค่ะ ในจานนี้ขอใช้น้ำมันหมูค่ะ ตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไป ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะทอดกระเทียม ให้เขามีความเกรียมๆแล้วก็หอมๆค่ะ เราใช้ไฟอ่อนเนื่องจากว่าเราต้องการให้กระเทียมเนี้ยสุกถึงข้างในค่ะ แล้วเราไม่ฝานเพราะว่าเราต้องการกระเทียมให้มีความนุ่มๆ มีความชุ่มฉ่ำอยู่ในเนื้อกระเทียม เราไม่ได้ต้องการกระเทียมกรอบค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้กระเทียมของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวเราจะเร่งไฟแล้วก็จะเอาผักลงผัดได้แล้วค่ะ ขอเอากระเทียมออกก่อนแล้วกัน ก็ใส่ปวยเล้ง กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห น่ารับประทานมาก เราได้ผักที่สีเขียวสวยมากค่ะ นี่นะคะน่ากินมากค่ะต้องบอกเลยว่าทำง่าย แล้วก็คุณผู้ชมเตรียมแบบมาดามตวงไว้เลยนะแล้วก็ผัดแบบเนี้ยเหมือนกินแบบในเหลาเลย คือใช่ไม่มีผงชูรสแล้วก็กระเทียม นิ่มอร่อยมากกระเทียมเนี่ยคือไม่เผ็ดนะคะกินเปล่าๆเนี่ยอร่อยมากยิ่งกินคู่กับปวยเล้งสุดๆ สุดยอด น้ำมันหอยขวดเดียวเอาอยู่ ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าน้ำมันหอยมาดามตวงเนี้ยตั้งใจทำมาเพื่อคุณผู้ชมเลยค่ะหอยนางรมสกัดนะคะเข้มข้นมากแล้วก็ไม่มีสารกันบูดไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์เป็นคีโตค่ะเป็นฮาลาลด้วยนะคะพี่น้องชาวมุสลิมสามารถใช้ได้ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันหอยของมาดามตวงนะคะขายดีมากๆค่ะมีลูกค้าที่ซื้อออนไลน์เนี่ยซื้อสั่งทีก็6ขวดนะคะขวดใหญ่ขอ6ขวดเลยใครยังไม่ได้ลองซื้อนะคะใครยังไม่ได้ลองใช้ มาดามตวงภูมิใจนำเสนอจริงๆค่ะน้ำมันหอยมาดามตวง ตวงตั้งเตามีเมนูอะไรอยากให้ทำเนี่ยบอกมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย